ขาธิการสอบตมาจากกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ วันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาพบปะลูกๆนะคะ ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ วันนี้ทราบว่ามากันหลายพื้นที่เลยใช่ไหมคะน้องนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของสอบตเองนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะให้กับน้องๆที่สอบตและน้องนี้ก็พาทีมงานนะคะไปร่วมกิจกรรมนะคะ และในวันนี้เองค่ะท่านเลขาธิการสอบตนะคะท่านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะก็มอบหมายให้มาพบปะกับน้องๆนะคะ ลูกๆที่โคกโพแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะนำความสุขแล้วก็นำความปรารถนาดีนะคะ จากท่านเลขาธิการสอบตมามอบให้กับลูกๆทุกคนนะคะเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นอนาคตที่ดีของชาติ ซึ่งในส่วนของสอบตเองนั้นนะคะ เราพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมคนทุกช่วงวัยนะคะ ให้เป็นคนดีของสังคมและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ วันนี้นอกจากจะมาร่วมกิจกรรมแล้วยังมีขนมโดนัทนะคะมิสเตอร์โดนัทเล็กๆน้อยๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย แล้วก็ท่านเลขาธิการสอบตเองก็ได้สนับสนุนนะคะทางกลุ่มด้วยใจนะคะที่จะมาจัดกิจกรรมในวันนี้ให้กับน้องๆเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทางกลุ่มนะคะ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมวันเด็กนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลช่วยเหลือสังคมนะคะ โดยเฉพาะยิ่งน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้าหรือว่าเป็นคนที่มีปัญหาก็ทางกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันก็ได้ให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีแม้อากาศจะร้อนยังไงนะคะ แต่เด็กๆเยาวชนของเราเนี่ยก็ อยู่กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณพี่นิมากที่ชวนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็เป็นภาพของความประทับใจ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่นี่ โดยช่วงเช้าก่อนหน้านี้ก็ไปที่ ค่ายสรินธรกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็มีการจัดงานวันเด็กที่นั่นด้วยนะคะ เด็กเยอะมากค่ะ มาที่นี่ก็เด็กเยอะดีใจที่วันนี้เป็นวันของเด็กจริงๆ เหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่ท่าน ทวีได้บอกว่าวันเด็กอยากให้มีมากกว่าหนึ่งวัน เพราะเด็กคืออนาคตของชาติ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เราฝากการพัฒนาพื้นที่เอาไว้กับเด็กในอนาคตนั่นเองค่ะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ อากาศร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปแจกโดนัทให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวพบกันด้านล่างค่ะ ช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ